เนี่ยคือ bet มันสมดุลกับ ราคาทุนเรานะครับเงินทุนเรานะครับ เฮ้ยโอ้โห5เรียงสวยๆไปดิ5เรียงได้ลาย V นะครับนะ ได้ลาย V นะดูดีว่าจะบวกเท่าไหร่ ถึงพันหรือเปล่าวะ885 บาทนะครับได้ไหมเห็นไหมเนี่ยลาย V เห็นไหม700เลยนะ อ่ะก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่ผมตัวตึงนักปั่นนะครับวันนี้เราก็อยู่กับเกมคาวบอยเหมือนเดิมนะครับ ที่เราเล่นไปเมื่อวานนี้นะฮะวันนี้นะครับก็เหมือนเดิมนะครับพบทุนมาที่300 บาทเมื่อวานนี้ก็บวกไป 4,000 กว่าบาทอยู่นะครับเมื่อวานนี้บวกไป 4,000 กว่าบาทเลยนะ กำไรนี้แบบเหลือๆครับเมื่อวาน มาวันนี้นะครับเดี๋ยวจะเล่นที่ เบ็ด8 บาทแล้วกันนะครับทุน300เหมือนเดิม ก่อนที่เราจะไปเล่นกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปด้วยแล้วกันนะฮะ มาดูกันว่าวันนี้นะครับผมจะบวกกับเกมนี้ได้อีกหรือเปล่านะครับ กำไรแล้วแบบวัน 2-3 พันนี้ก็ถือว่าอยู่ได้แล้วนะ โหดอกนี้106 บาทนะครับผม ถือว่าไม่น่าเกลียดนะสำหรับเกมนี้นะครับ เห็นว่าเบ็ด8 บาทนี้ก็ถือว่าเล่นได้นะสำหรับคนที่ทุนน้อยนะครับผม ก็ต้องลองดูนะเพื่อนนะครับผมว่ามันได้ง่ายกว่านี่ Wild West Go อีกนะครับใครที่ยังไม่ได้ลองนะครับ ไม่ควรพลาดนะเกมนี้นะครับมาเดี๋ยวผมจะเล่นสัก12 บาทนี้ผมว่ามันยังน้อยไป20เลยแล้วกันนะฮะ ทุน350ตอนนี้เหลือ350ก็จัดไปเลยเป็น20 บาทนะครับผม มาดูกันซิว่าเราจะหมดตัวหรือเปล่าจังหวะนี้วายมา3ตัวคูณ5หมดทุกตัวครับผม มาดีเบาๆบวกไปก่อนนะฮะ เบ็ด20 บาทเบาๆนะฮะ จังหวะนี้ ปึ๊บ เกลือไปดิ เกลือไปดิ มาดิครับ4 บาทนะ ได้อยู่ไม่เป็นไร ดีกว่าไม่ได้สักบาทป่ะ เนอะรอบนี้6 บาท ยังไงครับผม เหลือ190 บาทแล้วนะท่านผู้ชม จังหวะนี้ต้องมาแล้วเพื่อนสวยครับผมมาเบ็ด20 บาทนะ8 free spin นะครับ8 free spin นะฮะกับเบ็ด20 บาทมาดูกันว่าเราจะบวกได้หรือเปล่าจังหวะนี้วายเข้ามา1ตัวแถว2นะฮะ คูณ3นะครับผมมาจังหวะนี้ ยังไงอะ เอาหวายมาแบบนี้สวยดีครับ389 บาทฮะ เอาโหเรียงกันไปดีแบบนี้สวยๆไป จังหวะนี้สวยๆไป เหลืออีก1 free spin นะครับผม210 บาทนะดอกนี้ โอ้โหวายมาแบบนี้ยังไงอะ194 บาทนะครับผมโอ้โหแป๊บเดียวเองอะ ดูดิเล่นแค่ไม่กี่นาทีนะครับบวกกันมาอีกแล้ว1,000 กว่าบาทนะ โอ้โหอย่างเอา นะฮะ ถือว่าได้อยู่นะ ทำเป็นเล่นไป โอเค วันนี้ขอสัก1,000-2,000พอแล้วนะกำไรนะครับไม่ต้องอะไรเยอะขนาดนั้นนะ เอาแค่เนี่ย1,000-2,000ก็ถือว่าอยู่ได้แล้วนะ ใช่ป่ะล่ะนะครับผม เบาๆนะฮะ ใครที่ไม่เคยเล่นเนี่ยก็ต้องลองดูอะนะ คือมันบอกไม่ได้เนี่ยมัน ต้องลองเล่นดูนะ จริงๆผม เห็นมันมาหลายวันแล้วล่ะแต่ว่ายังไม่ได้เล่นไงพอเมื่อวานนี้ได้ลองเล่นแล้วแม่งติดใจเลย วันนี้เลยกลับมาซ้ำอีกสักรอบหนึ่งแล้วกันนะฮะ ตอนนี้ก็เกลือปั่นเกลือไปก่อนฮะจังหวะนี้มาหรือเปล่าเพื่อน คือถ้าผมแนะนำนะถ้าปั่นแล้วนะครับมันยังไม่เข้าอีกนะเนี่ยเห็นไหมถ้ามันเป็นแบบนี้นะครับแนะนำให้เพิ่ม bet หรือลด bet นะครับ มันจะเข้าได้อีกรอบนะ ไม่เชื่อต้องลองทำดูนะครับผมเทคนิคง่ายๆกับเกมนี้นะครับ คือถ้าปั่นแล้วทำท่าเหมือนจะเข้านี้ แบบหลายๆรอบเนี้ยแนะนำให้เปลี่ยน bet เลยนะครับปรับ bet เลย เนี่ยมา40 บาทไปเลยดอกนี้ ตอนนี้เหลืออยู่พันกว่าบาทนะครับพันเศษ เดี๋ยวดูว่าเราจะปั้นอีกหรือเปล่า โอ้ยปืนดอกนี้70 บาทฮะ คือเสียเวลาแป๊บๆว่าไม่ถึง10 นาทีนะครับเกมเนี้ย ผมว่ากำไรมีแน่นอน1,000-2,000นะ ถ้าแบบ ใจถึงๆหน่อยนะครับ bet หนักๆหน่อย นะฮะ ถ้าคนทุนน้อยก็แนะนำ bet นั่นแหละ8 บาทนะครับกำลังดี8 บาท 12 บาทเงี้ยกำลังดีนะครับ ไม่ใช่ทุนร้อยปั่นสัก bet 40งี้ ไม่ได้นะแบบนั้น <laughs> หมดแน่นอนนะครับผม จะดูจังหวะนี้มาหรือเปล่า เบ็ด40 บาทนะครับผม เนี่ยคือ bet มันสมดุลกับ ราคาทุนเรานะครับเงินทุนเรานะครับ เฮ้ยโอ้โห5เรียงสวยๆไปดิ5เรียงได้ลาย V นะครับนะ ได้ลาย V นะดูดีว่าจะบวกเท่าไหร่ ถึงพันหรือเปล่าวะ885 บาทนะครับได้ไหมเห็นไหมเนี่ยลาย V เห็นไหม700เลยนะ โอ้โหยังสวยครับแต่เสียดายมันคูณ2กับ คูณ2ก็คูณ3ก็เป็นคูณ7นะครับแม้ถ้ามันเป็นคูณ5สัก3ตัวคูณ15นี่รู้เรื่องเลยนะ ถ้าเป็นคูณ5ทั้งหมดก็คูณ15ก็รู้เรื่อง นะครับผม มีพันแน่นอนนะฮะ คือบวกไปอีกเท่าตัว ดูว่าใช้ได้อยู่เมื่อกี้จังหวะดีมากอันนี้141 บาทนะครับผม ยังไม่มานะครับก็ยังเงียบอยู่นะ scatter free game เรา150เบาๆฮะ มาเพิ่ม bet กันหน่อย60 บาทแล้วกันดอกนี้นะฮะ เมื่อวานผมเล่นสูงสุดแค่ bet 40ใช่ไหมวันนี้ bet 60ครับ วันนี้ bet 60ครับสูงสุดนะ จะหมดไหมเนี่ยต้องมาดู จังหวะนี้มาหรือเปล่าสวยครับผมวายมาแบบนี้อย่างสวยอะบอกเลย ต้องจัดละล่ะ8 free spin ครับ bet 60 บาท อย่างน้อยไม่ต่ำกว่าพันแน่นอนผมการันตีได้เลยเกมนี้นะครับ free game นะ ถ้า bet 60ก็ไม่ต่ำกว่าพันแน่นอนนะฮะ <laughs> เกมอื่นก็ไม่ต่ำกว่าพันแน่นอนผมว่า เฮ้ยมาโอเคบวกมาอีกครับผม spin นะแม่เกือบเกลือแล้วนะ ถ้าดาวไม่เข้านี่จบเลยเนี่ยเมื่อกี้ โอเคดอกนี้ได้เท่าไหร่ครับโอ้ยดอกนี้1,035 บาทแค่ดอกเดียวก็ได้คืนมาแล้วอะ เฮ้ยวายมาแบบนี้สวยดิ โอ้โหวายมารอบสุดท้ายพอดีเลยโอ้โห รอดตายพอดีนะครับผม ดอกนี้ต้องมี สักพันกว่าบาท 2,000 แหละมะ ถึงมั้งวะ 1,500 1,500กำลังดีนะครับผม โอเคครับรอบนี้ฟรีเกมเป็น60 บาทนะครับ ก็ถือว่าน้อยอยู่นะ 3,306 บาทนะครับถือว่าน้อยอยู่นะครับคือวายมันมารอบสุดท้ายพอดีเพื่อน ยิ่งวายเข้าเร็วนะครับเราก็ยิ่งมีโอกาสทำกำไรได้เร็วนะสำหรับเกมนี้นะครับโอเคนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุน300เองนะเพื่อนดูเอาดีนะครับบวกกันมาอีกแล้วเดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวผมปั่นเศษออกดีกว่าเดี๋ยวให้มันเหลือ 4,000 ถ้วนแล้วกันนะฮะ ให้มันเหลือสัก 4,000 ถ้วนแล้วก็ค่อยพอนะครับมันจะได้ถอนง่ายหน่อยนะครับ มันจะได้ถอนง่ายหน่อยนะ คือเงินในบัญชีจะได้ไม่เหลือเศษโอ้ดอกนี้400กว่าบาท นี่ผมจะลดนะเนี่ย ไม่เป็นไรเดี๋ยวลดให้มันเหลือ 4,000 ถ้วนแล้วกันนะครับ 4,000 ถ้วนแล้วค่อยพอนะ เงินในบัญชีจะได้ไม่เป็นเศษเนี่ย <laughs> ก็ถอนแม่งถ้วนเลยนะครับ เอา200มา น่าจะเกลือแล้วล่ะ 80 บาทนะครับเดี๋ยว ปั่นไป เดี๋ยว20เดี๋ยวลดเบ็ดเป็น20 บาทแล้วกัน เพราะมันไม่มีเบ็ด28เนี่ย ก็ปั่นไปก่อน20 บาท แล้วก็รอบนี้ก็8 บาท นะครับมันก็จะได้เป็น 4,000 ถ้วนนะครับผม อ่ะโอเคนะครับวันนี้ก็สำหรับเกมคาวบอยนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับลุงคาวบอยนะ ก็ถือว่าบวกมาอีกแล้วเมื่อวานก็ 4,000 กว่าบาทวันนี้อีก 4,000 นะครับกำไรนี่โอ้โห 3,000 กว่า 3,700 นะครับกำไรวันนี้นะ โอ้โหอยู่ได้แล้วอะนะฮะชิวๆไป ใครที่ชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับกดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปด้วยแล้วกันนะครับส่วนคลิปหน้านะครับจะเป็นเกมไหนก็ฝากติดตามมาด้วยแล้วกันนะครับเอาโทรศัพท์ล่วงตัวที คลิปหน้าจะเป็นเกมไหนฝากติดตามด้วยคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละสำหรับเกมคาวบอยนะครับใครที่อยากให้รีวิวเกมไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ